สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย สวัสดีครับ ผมก็จะพามาพบกับอีกหนึ่งสมุนไพร ซึ่งเป็นสมุนไพรอยู่ในกลุ่มสมุนไพรช่วยบำรุงกำลัง ก็คือกำลังเสือโคร่ง แก่นของกำลังเสือโคร่งนะครับ ก็จะช่วยบำรุง ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงโลหิต ดับพิษไข้ แก้ปวดเมื่อย รากก็จะแก้ริดสีดวงลำไส้นะครับ หรือจะใช้ตำนะแล้วก็พอกแก้ฝีนะครับ ส่วนต้นเนี่ยนะครับ ก็จะแก้โลหิตเป็นพิษในการคลอดบุตร หรือบาดทะยักจากปากมดลูก แก้ปอดพิการ แก้สันนิบาตหน้าเพลิงนะครับ แก้ไอนะครับ แก้ไข้ในข้อ แก้พิษในข้อในกระดูก พวกที่เป็นเส้นเอ็นเป็นเถาเป็นดานเป็นกระไสเนี่ยฮะหรือว่าเถาดานในท้องเนี่ยนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ นี่คือสรรพคุณของกำลังเสือโคร่งนะครับ ก็เป็นกลุ่มสมุนไพรช่วยบำรุงกำลังนะครับ ก็นิยมไปดองเหล้านะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ